สวัสดีค่ะเอามาจัดโปรโมชั่นรุ่นคอปบ้าจีนะคะ ลดราคาถูกกว่าเดิมและแถมเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะคะ ลูกค้าจัดโปรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะคอปบ้าจีใช้งาน สอง ระบบระบบบนบกและระบบในน้ำนะคะ ลูกค้าหาปลาหานกหากระรอกได้หมดเลยไก่ป่าได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจัดโปรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทถ้วนนะคะ สองพันห้าร้อย บาทถ้วนแถมกล้อง red dot ให้ หนึ่ง ชุด สามารถใช้กลางวันกลางคืนได้หมุนปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ปรับแสงไฟได้ ห้า ระดับด้วยกันนะคะ ลูกค้าแถมให้ หนึ่ง ชุดพร้อมกับเลเซอร์นะคะ ช่วยเล็งอีก หนึ่ง ชุดนะคะเลเซอร์เป็นลำแสงสีแดงพุ่งออกมาแบบนี้เลยแถมให้ หนึ่ง ชุด พร้อมฐานเลเซอร์และตัวหกเหลี่ยมนะคะ ขนาดเล็กเอาไว้ปรับเลเซอร์ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้เหมือนกันทั้งกล้องและ red dot นะคะกล้อง red dot และเลเซอร์เลยพร้อมศูนย์เล็งหน้าปลายกระบอกโอแถมให้ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ประกอบไปให้พร้อมใช้งานทั้งหมด จัดส่งทั่วไทยนะคะ ประกอบไปให้แบบด้านหลังเลยประกอบรอลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องประกอบเองนะคะ ส่วนระบบหาปลานะคะ โอแถมรอกกระปุกให้พร้อมลูกดอกทั้งหมด ห้า ดอกนะคะ ลูกค้าเยอะมากเลย แถมเพิ่มเป็น ห้า ดอกเลยนะคะ ระบบหาปลารอกกระปุก พร้อมสาย พี อี นะคะ หรือสาย เอ็น ก็ได้แต่ทางร้านแถมเฉพาะสาย พี อี ให้ ห้าสิบ เมตรแบบนี้นะคะ คู่กันรอกกระปุกถ้าไม่ใช้งานลูกค้าสามารถถอดเก็บได้นะคะ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะสำหรับลูกค้าที่จะใช้เฉพาะบนบกนะคะ ถอดเก็บไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าส่วนยางโอประกอบไปให้จัดเต็มเลยสองฝั่งแบบนี้ความแรงคือจัดเต็มเลยนะคะ ลูกค้าและแถมสำรองให้ด้วยอีก สี่ เส้นนะคะ รวมแถมทั้งหมด แปด เส้นนะคะ ในโปรนี้นะคะ ลูกค้าส่วนสลิงนะคะ โอแถมให้สองเส้นนะคะ ประกอบไปให้หนึ่งเส้นพร้อมสลิงกันขาดนะ มีให้เรียบร้อยลูกค้าใช้งานทนทานแน่นอน และแถมสำรองอีกหนึ่งเส้นมีสปริงกันขาดให้ด้วยเหมือนกัน รวมแถมสลิงทั้งหมดสองเส้นนะคะ ลูกค้าส่วนระบบบนบกนะคะ ระบบบนบกใช้ลูกเหล็กขนาดแปดมิลนะคะ โอแถมให้ห้าถุงนะคะห้าถุงทั้งหมดสองร้อยสามสิบลูกนะคะ ลูกค้าเยอะมากสองร้อยสามสิบลูก ฟังไม่ผิดนะคะสองร้อยสามสิบลูกห้าถุงจำนวนนะคะใส่สามารถใช้งานอัตโนมัติได้เต็มรางแบบนี้ครั้งละ สามสิบถึงสี่สิบ นัดได้เลยนะคะ ใช้งานแบบรัวๆได้เลยนะคะ เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าทั้งหมดนี้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทยังไม่พอแถมแว่นตัดแสงสำหรับใช้งานกับปลาให้ด้วยนะคะ แว่นตัดแสงแบบนี้เลยนะคะ แถมให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ลูกค้าในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีปลายทางท้ายสามารถพับเก็บได้นะคะ เป็นพลาสติกตันแบบอย่างดีนะคะ ตัวตรงตัวนี้จะเป็นเหล็กนะคะ และขาอันนี้จะเป็นโลหะนะคะ ลูกค้าที่สนใจโปรนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทถ้วน ประกอบไปให้ปลายทางเปิดเช็คสินค้าได้ตรงปกแน่นอนทางร้านมีหน้าร้านนะคะ ลูกค้ามีหน้าร้านรับประกันสินค้าเสียหายลูกค้าถ่ายคลิปวิดีโอตอนเปิดสินค้าไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมทุกกรณีเลยนะคะ ลูกค้าประกอบไปให้พร้อมใช้งานแบบด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสามารถแจ้งที่อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือจะกดข้อความเพจมาได้เลย หรือจะติดต่อโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า สอง หก สาม ศูนย์ สอง นะคะ หรือแอดไลน์ได้เบอร์นี้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ กดเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ